สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาเพาะถั่วงอกกันค่ะ เพื่อนๆเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการเพาะถั่วงอกไม่ขึ้นกันบ้างหรือเปล่าคะ เราจะมีวิธีมาแก้ปัญหาให้นะคะ กับการเพาะถั่วงอกไม่ขึ้นนะคะ เราแก้ปัญหาโดยการแช่ถั่วเขียวยังไงคะ ให้เม็ดถั่วเขียวไม่เน่านะคะ เวลาเพาะแล้วก็มีปัญหาในการที่ถั่วไม่งอกนะคะ เรามาล้างถั่วกันนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เราก็แช่น้ำอุ่นค่ะ ตามตำราของคุณครูทั้งหลายนะคะ เขาบอกให้แช่ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แต่ความเป็นจริงต้องอยู่ในวิจารณญาณด้วยนะคะ เราจะต้องแช่เกินกว่านั้นค่ะ เราถึงจะเพาะได้นะคะ ถั่วงอกของเราคือแช่น้ำอุ่นเกิน หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เราพิจารณาที่เม็ดถั่วค่ะ เม็ดถั่วเปิดหรือเปล่านะคะ เราถึงจะหยุดนะคะ เราเปลี่ยนน้ำอุ่นเรื่อยๆ จาก หก ชั่วโมงแล้ว ก็มาต่ออีกสัก หก ชั่วโมงนะคะ รอเม็ดถั่วเปิดเราค่อยมาเพาะดังนี้นะคะ ลักษณะเม็ดถั่วจะเปิดแบบนี้นะคะ รับรองค่ะ เม็ดถั่วไม่เน่า ไม่เน่าค่ะ ขึ้นทุกเม็ดเลยค่ะ เพื่อนๆลองนะคะ แล้วก็ตะกร้าขอให้มีความโปร่งนิดหน่อยนะคะ เราก็ใส่ทิชชู่ที่เปียกน้ำลงรองทีละชั้นนะคะ เราจะเพาะไม่เกินสามชั้นนะคะ เพราะเวลาถั่วขึ้นแล้วมันจะแทงไม่ค่อยขึ้นนะคะ มันจะทำให้มีปัญหากับการถั่วงอกนะคะ ถ้าจะให้ถั่วงอกง่ายๆก็คือเพาะแค่สามชั้นเท่านั้นค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ กรรมวิธีนี้นะ ข้อสำคัญคือเม็ดถั่วจะต้องเปิดก่อนค่ะ ลักษณะเปิดเป็นขาวๆเล็กๆก่อนนะคะ ถ้าเราจะแช่ตามตำราที่ทุกคนบอกไว้ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เม็ดถั่วยังไม่ค่อยจะเปิดค่ะ ก็เลยมีปัญหาเม็ดถั่วเน่าบ้าง เม็ดถั่วไม่งอกบ้างนะคะ แล้วก็การรดน้ำนะคะ จะต้องรดทุกวันค่ะ แล้วก็ขอให้ตรงเวลาตามวันที่เราเคยรดตามเวลาที่เราเคยรดจะดีมากค่ะ มีผลดีมากค่ะ ที่เราเพาะนี้นะคะ แค่สามคืนนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้ถั่วงอกยาวมากนะคะ เราอยากใช้ทานตอนถั่วงอกกำลังอวบๆเล็กๆค่ะ ใช้อุปกรณ์ตามที่มีได้เลยนะคะ แต่ขอให้โปร่งนิดหน่อยนะคะถั่วเขียวนี้นะคะ เพราะทำไมถึงต้องแช่นาน เพราะว่าถั่วนี้ อืม มันเป็นการเก็บที่แห้งมากค่ะ แล้วฝ่าจะแช่เม็ดถั่วให้พองได้นะคะ ค่อนข้างจะใช้เวลานะคะ ก็เลยเราต้องใช้เวลาแช่นานหน่อยค่ะ น้ำอุ่นก็พอประมาณนะคะ ไม่ ไม่ร้อนมากนะคะ ให้อุ่นจริงๆนะคะ เปลี่ยนน้ำอุ่น สองสาม ครั้งเลยนะคะ ในการแช่เม็ดถั่วค่ะแต่เม็ดถั่วไม่ต้องหนามากนะคะเสร็จแล้วค่ะ การกรรมวิธีเพาะง่ายๆเองนะคะ ทำง่ายๆ ไว้ทานเองที่บ้านค่ะ ทำได้หลายเมนูค่ะ ถั่วงอกนะคะ ถ้าเราทานไม่หมด เราล้าง เด็ดรากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีวิธีมาเก็บลักษณะแบบนี้ได้อีกนะคะ เก็บในห้องมืดค่ะ เก็บในถุงดำและก็ในห้องมืดนะคะ เราก็จะใช้การรักษาถั่วงอกไม่ให้เน่า และทานได้นานอีกนะคะ อันนี้คืนแรกค่ะ เราก็ออกมาลดน้ำนะคะ รดน้ำให้น้ำไหลลงสักหน่อยนะคะ เหมือนน้ำไหลผ่านค่ะ แล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ในถุงดำเหมือนเดิม เอาไปเก็บไว้ในตู้ในความร้อนเหมือนเดิม อันนี้นะคะเราก็ไปผูกถุงดำเก็บในตู้ ที่ไม่ให้เห็นแสงนะคะ ถั่วงอกนี้เห็นแสงเลยไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นคืนที่สองแล้วค่ะ เราจะได้ถั่วงอกยาวแล้วนะคะ วิธีรดน้ำเหมือนเดิมค่ะ ผูกถุงเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นคืนที่สามแล้วค่ะ หลังจากคืนที่สามนะคะ เราก็เอาถั่วงอกออกมาล้างน้ำนะคะ ล้างเปลือกออกให้หมดนะคะ เราทำความสะอาด สองสาม ครั้งนะคะ แล้วเราก็เอามาเด็ดรากนะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามานั่งเด็ดราก ทำความสะอาดรากให้เสร็จนะคะ ส่วนแรก แบ่งส่วนเอาไปไว้ในตู้เย็นนะคะ ใช้ทานและใช้ประกอบทำอาหารได้หลายๆอย่างนะคะ ทานไม่หมดเราก็เก็บแบบเดิมนะคะ เก็บแบบเพาะถั่วงอกค่ะ ใส่ตะกร้าใส่ถุงไว้ใน ตู้ที่มืดๆนะคะ เพื่อป้องกันการถั่วงอกเน่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถั่วงอกของเรากับวิธีการเพาะที่ขึ้นทุกเม็ดค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ